ตู ตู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  ตูตูตู ตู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  ตูตูตู เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็ไปกันใน Minecraft Pixelmon กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะซึ่งวันนี้นะเราจะไปจับโปเกมอนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าดีเรียนเรียนนะนะแล้ววันนี้นะเราได้ไปทำการเรียน skill ให้แล้วนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าไอ้เรโคซ่าเนี่ยมันมี Dragon Ascent อยู่ใน Move Learner แล้วนะทุกคนนะ oh my god มันมีอยู่ใน Move Learner แล้วอ่ะ ตอนแรกผมก็ประหลาดใจมากเลยแต่ตอนนี้เราได้เมกาเลโคซ่าเรียบร้อยแล้ว oh my god นี่เลยกลายร่างมาซะตุ้มโอ้โหเมกาเลโคซ่าเฮ้อสุดยอดแล้วตอนนี้นะเราแบบว่ามี skill แบบเยอะมากเลยนะในการตีนะอย่างอิเทอร์เนตัสอย่างนี้เรามี Toxic แล้วเรามี Dynamax Cannon ด้วยโอ้แล้วก็มี Eternabeam ด้วยนะทุกคนนะโอ้โห skill ที่แบบแรงมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหสุดยอดเลยแล้วตอนนี้เรามีมิวทู Psycho Strike แล้วโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลยบอกเลยตอนนี้เราค่อนข้างที่จะตีแรงมากแล้วตอนนี้เซอร์เนอัสของเราก็มี Moonblast และ เราสามารถที่จะใช้ไอ้เจ้า Moonblast แบบว่าแบบซี move แล้วไง ตอนนี้นะโอเคนะซึ่งไอ้เจ้า จุดที่ไอ้เจ้าเดซี่มันจะเกิดนะทุกคนนะเราต้องไป Beech Forest M นะทุกคนเหรอCherry Blossom Grove นะทุกคนนะแล้วก็ Flower นะ Flower Island นะทุกคน แล้วก็เมซานั่นแหละ แต่ที่เราจะไปหานี่น่าจะเป็นเมซามากกว่านะทุกคนนะเพราะว่าเมซาเนี่ยมันหาง่ายมา หาง่ายไหมก็หาง่ายกว่าแหละโอเคก็มาเรานอนกันเลยแล้วกันนะจังหวะนี้นะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกไปดิปิ้วออกไป มันออกไปเนี่ย bug เหรอ bug ใช่ไหม อ่ะ bug โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าออกเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะโอเคนะเรากลับมากันต่อนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้เจ้าเดนซี่นะทุกคนนะที่ อะไรนะที่เมซาใช่ไหมโอเคไปเดี๋ยวเอา Hyper Potion ออกไหมเอาออกไปแล้วกันนะแล้วเมซานี่ตรงไหน
Narrates all.
เดี๋ยว
Narrator narrates chat.
ไม่คืออะไรก็ไม่รู้ไปปิดไปเลย เราไอ เมซามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเราจำไม่ได้แฮะ น่าจะอยู่นี่ไงนกไฟเนี่ยแหละนกไฟ ตรงนี้แหละนี่เลยแล้วไอ้เจ้าเดนซี่เมื่อไหร่มันจะเกิดวะโอ้ซีกาเซลเก็บมา ตอนนี้เรามี Ultra Ball อยู่แค่56ลูกเองนะทุกคนนะ แหมน่าเสียดายจังเลยแต่เราไม่มีเงินเลยอะตอนเนี้ยเอ้ยนั่นแน่โอ้ซิงอีกแยะโอ้เอามาทำไมวะซิงเนี่ยโอ้โห ขายก็ขายไม่ได้โอ้ยขายกินไม่ได้เลยโอ้แต่ก่อนนะมันรู้สึกว่ามันจะขายได้ 4,000 5,000 เลยนะทุกคนนะไอ้พวกกับขวดอย่างนั้นน่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยขายไม่ได้ โอ้แย่สุดเลยอ่ะแย่สุดๆโอเคนั้นใน EP ก่อนนะแบบว่าอาจจะใช้โชคไปหมดแล้วก็ได้นะเนี่ย ทั้งอินเทอร์เน็ตตัสอย่างเงี้ยแล้วก็เลจิกิกัสอย่างเงี้ยโอ้โห คือแบบดวงเราน่าจะหายหมดแน่เลยนะทุกคนนะโอเคมาตีไอ้นี่กันก่อนดีกว่านะเผื่อจะแบบว่าได้ไดแม็กไง โอ้เป็น shiny ด้วยนะทุกคนนะเอาเป็น Toxic เลยนี่แน่อ้าวไม่ได้เหรอไม่ติดเหรอ อะไรกัน นี่แน่อินเทอร์เน็ต ไดแม็กเลยไดแม็กแคนนอนนี่แน่ตายไปดิตายไปดิได้เข็มกลัดปะโธ่ไม่ได้โอ้น่าเสียดายปะ เมื่อไหร่เราจะได้เข็มกลัดวะเนี่ยทุกคนเราอยากได้เข็มกลัดไดแม็กจริงๆเลยอะทุกคนนะ ทำไมเราไม่ได้สักทีเนี่ยอยากได้จังเลยเดี๋ยว เอ้ยผมเห็นรางรถไฟโอ้นี่ไงรางรถไฟจริงด้วยเอ้ยมี rare candy เอามาเลย rare candy เราต้องการ rare candy โอ้ ว้าวว้าวว้าวโอ้เดี๋ยวเอามีแมงมุมด้วยนะทุกคนนะแย่แล้วเราเจอปัญหาแล้วไง เดี๋ยวนะมันต้องไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรออ่ะเราต้องขุดไปทางนี้ใช่ไหมถึงจะสามารถทะลุไปข้างหน้านี้โอ้โหแย่แมงมุมตึมเลยอ่ะ แย่แมงมุมตึมเลยอ่ะแล้วมันจะเกิดปะเนี่ยไม่น่าเกิดนะ ขุดไปกัน มันอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างวะเนี่ยไม่น่าจะอยู่ชั้นนี้นะ น่าจะอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าใช่ไหมหรือชั้นบน อยู่ไหนวะเนี่ย มันน่าจะอยู่ข้างล่างแหละนะทุกคนนะ น่าจะอยู่ข้างล่างแหละ เราลองขุดลงไปดูแล้วกันเผื่อเจอของดีไงเผื่อเจอของดี เอ้ยมันอยู่ข้างล่างปะเนี่ย มันไม่น่าใช่แล้วนะทุกคนนะเราน่าจะมาผิดทางเราน่าจะต้องขึ้นข้างบนนะทุกคน เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเอาไอ้บล็อกนี้ต่อนี่ไอ้ เดี๋ยว มันไม่ถึงอ่ะโอเคขึ้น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  แล้วไหนยังไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย ถูกปะเนี่ยเรามาถูกทางปะเนี่ยเราไม่เอาละเราไปกันต่อดีกว่านะเราไปหาเดนซี่กันดีกว่าแต่เดนซี่นี่มันเกิดตอนไหนวะนั่นดิผมอยากรู้จังเลยแฮะโอ้หวัดดีแล้วตรงเนี้ยมีปะอ๋อไม่มีเหมือนเดิมโอเคไป เอ้ยแต่ตรงนี้มีนะ น่าจะอยู่ข้างล่างชัวร์ 100% นี่ไงเจอแล้วได้ Sharpness V เอามาทำเบื้อกอะไรเนี่ยฮะ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเอานี่เก็บมา แล้วตรงนี้ล่ะ มีไหมแล้วมันมีทางเชื่อมไปตรงนู้นไหม มีใช่ไหม เจอแล้วโอ้ Ultra Ball เพิ่มโอเคเราได้ Ultra Ball มาเพิ่มเว้ยดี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 เหมือนกันนะโอเคแล้วก็น่าจะหมดแล้วล่ะนะทุกคนนะโอเคไปเราออกกันดีกว่าตรงนี้มันมีทางมีแสงโอเค นี่อะไรนะ เอ้ยNPC เวล40เหรอ มาเรามาต่อสู้กันดีกว่า ไม่แน่แตกหมดเลยเป็นไง Eternal Beam แห่งการทำลายล้าง <laughs> Eternal เอ้ยโทเทมเว้ยโทเทมไอตัวนี้น่าจะได้เป็น Z Move นะทุกคนนะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็น Z Move นี่แน่มาเลย Toxic ใส่มันนี่ เป็นไงติดพิษไปดินี่แน่ Eternal Beam Dynamax เลยไหมเอา Dynamax Cannon ตูมโอ้โหเบาเบา เบาจัดจัดเลยอ่ะ แตกไปดิตัวแตกเรียบร้อยเอาไม่ได้ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆปะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆปะ ไม่ใช่ใช่ไหมไอตัวนี้มันกลายร่างได้ปะเนี่ยฮะกลายร่างเป็นร่าง Dynamax ได้ปะไม่ได้เหรอ แสดงว่าเราก็ต้องรอให้เรามีเข็มกัดแล้วนะทุกคนนะ เราอาจจะต้องรอให้มีสร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะนั่นซีกาเซล เอาซีกาเซลก่อนเดี๋ยว มานี่เลยเข้ามาอยู่ในบล็อกซะ เราอยากได้ซีกาเซลนะทุกคนนะเราก็ต้องแบบกดอย่างนี้เลยเดี๋ยว จ๊บจ้าเอ๋อุ้ย Ultra Ball เพิ่มมาอันหนึ่งเว้ย <laughs> ได้โปเกบอลใน Ultra Ball เอ้ยUltra Ball ในโปเกบอลโอ้สุดยอดมากโอ้ <laughs> ดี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 ตอนนี้เรามี59ลูกแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีอ่ะ ข้างล่างนี่มันมีของอยู่อ่ะเดี๋ยวเราขอขุดลงไปดูหน่อยดิเผื่อจะเจอของดี Master Ball อะไรเงี้ยโอ้ไม่มีเลยไม่มีอะไรดีเลยดีกว่า โอ้โหตายเถอะเราขุดลงมาทำไมวะเนี่ยเอาทางนี้มันก็ลงได้นี่หว่า ไอ้ตายแล้วลูกเอ๋ยเราขุดลงไปทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวปิดรูกันเลยเดี๋ยวเราล่วงลงไปนะแล้วรูไหนวะเนี่ย นั่นดิรูไหนวะ เดี๋ยวนะจำได้ว่ารูแถวนี้นี่หว่า เอ๊ะ ไปไหนแล้วอ่ะเอานี่ตรงนี้นี่ไงปิดไปเลยปิดไปเลยแล้วก็ทิ้งไปเราไม่ได้ใช้อ่ะทิ้งไปเลยโอเค เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไอ้ฟอสซิลเนี่ยเก็บก่อน เราเอาฟอสซิลเก็บไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะเรายังไม่ได้ใช้งานแล้วไอ้เจ้า Rare Candy นี่เราเอาไปใส่อะไรดีวะ ว่ะเอา Rare Candy นี่ไปเอ้ย Ultra Ball โอเคเอาแป๊บหนึ่งเฮ้ยอาจจะได้ Master Ball ไหม Heat Wave เว้ยแหม่น่าเสียดายที่เราไม่ได้ Master Ball คืนมาเฮ้ย โอเคโอ้ยเอ้ยมีโปเกบอลอีกนะนั่นอีไงได้ Nest Ball โอ้ไม่เอาอ่ะเราโยนทิ้งไปเลยนะ แล้วถ้าเราไปที่อื่นมันจะเกิดเปล่าวะไม่ใช่เมซาอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะเราลองไปที่อื่นไหมเรามีที่อื่นอีกป่ะ ไอ Cherry Blossom อะไรเงี้ยโอ้เราเจอโทเทมอีกแล้วไหนไหนตีโทเทมหน่อยดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะมาให้ตีซะดีๆโทเทมไอ้นี่โทเทมธาตุน้ำกับน้ำแข็งหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะทุกคนนะนี่นะ Eternal Beam โอ้โหเบา เบาสุดๆเบาจัดๆโทเทม Toxic น่าจะแรงกว่านะทุกคนนะมาเลย Psycho Strike อ่ะเดี๋ยว แตกไปดิโอ้โหได้ไอ้สร้อยน้ำเหรอสร้อยน้ำ ก็ดีแหละ สร้อยน้ำมันก็ดีแหละแต่เราก็ไม่รู้จะเอาไปใส่ให้ตัวอะไรอะสร้อยน้ำอะ เอ๊ะเราไปที่อื่นไหมทุกคนนะเราน่าจะไปที่อื่นน่าจะดีกว่าแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าเมซาตรงนี้ ค่อนข้างจะเล็กอ่ะ มันไม่ค่อยเจออะไรเลยอ่ะนะ เราเอาไงดีวะทุกคนนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเมซาเพชชัวใช่ป่ะแต่ตรงนั้นคือเมซาเว้ยแต่มันเกิดอยู่ข้างล่างไงประเด็นอ่ะ เก็บมาก่อนซิงเมียว เนี่ยมันเกิดอยู่ตรงบริเวณแถวนั้นน่ะทุกคน เราต้องลงไปข้างล่างแล้วพื้นที่มันเล็กนิดเดียวเองดูดิโอ้โหมันจะเกิดให้เราปะเนี่ย ลองดูแล้วกันนะอ่ะเอ้ย ชาแมนเดอร์อ๋อใช่จริงด้วยเว้ย โอเคปะเรามาขึ้นมาตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เดินรอบๆดูเผื่อจะมีเผื่อจะมีเดซี่เกิดไง เผื่อจะมีเดซี่เกิดลองดูดิMove Tutor เราไม่ต้องการแกแล้ว แกมาทำไม นะไม่ต้องการแกแล้วนะ เพราะว่าเลโคซ่าเนี่ยเรากลายร่างเป็นเมกาแล้วรอเก็บได้เลยรอเก็บได้เลยไอ้ไคโอก้าเนี่ย เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไม ไอตัวเกมเวอร์ชั่นนี้เอา Dragon Ascent มาอยู่ใน Move Relearner แล้วอะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะแต่ก็ดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหาคีบปลาไอ หายากนั่นน่ะ โคตรดีเลยอยู่ดีมันก็มีอยู่ใน Move Relearner เฉยเลยโอ้โหอย่างดีโอ้ไอเมลนี่แก ทิ้งไปเลยนี่นะโยนทิ้งไปเลยแล้วเราอยากจะได้เมกาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งไว้ทุกคน ไม่ค่อยมีเมกามิวทูเลยอ่ะเมกามิวทูไปไหนวะเนี่ยฮะ อยากได้อยากเจอเมกามิวทูมากเลยอ่ะเอามา Y ก็ได้ ขอ Y หรือ X ก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะเราอยากได้อ่ะเราอยากได้เมกามิวทูเราจะได้แบบเทพๆสักที เพราะว่าตอนนี้ทีมเราไม่มีเมกาเลยนะยกเว้นไอ ไอเลโคซ่าตอนนี้เรามีเลโคซ่าที่เป็น Mega ได้อย่างเดียวนะทุกคน เราไม่มีมิวทูอ่ะมิวทูเรากลายร่าง Mega ไม่ได้อ่ะทำไงดีวะแล้วมันมีที่อื่นอีกเปล่าวะไอ Cherry Blossom อะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ หรือ Beach Forest M ไหม น่าจะโอเคกว่านะไอ biome เนี่ยเดี๋ยวนะมันมีป่าวะ Cherry Blossom โอเคงั้นเราไป beach แล้วกันอ่ะนี่เลยป่า birch มีเกิดป่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะมีเกิดนะทุกคนนะเพราะว่ามันเขียนอยู่ว่ามันมีเกิดนะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ <laughs> นั่นแหละประเด็นเลยให้ตายเธอเกิดเลยเกิดเลยเกิดเลยลูกพ่อเกิดเลยเกิดออกมาเลย มาไหม มาไหม มา นี่ Beach Forest M เลยนะ มันต้องเกิดแล้วนะจังหวะนี้ biome นี่หายากมากเลยนะ โอ้มี heal ball ด้วยอ่ะเก็บมาก่อนแล้วกันนะเผื่อเอาไปขายก็ได้เอาไว้ขายก็นั่นแน่ไอตัวนี้ได้ไอ slime ball ใช่ไหมเอาไม่ได้เหรอเอ้าโถนึกว่าได้ slime ball เห็นมันเป็นแบบตัวเยลลี่เยลลี่อะไรเงี้ย ตัวเมือกเมือกอะไรเงี้ยโอ้โถเอ้ยอันนี้ มีวูแบทด้วยเหรอ ไหนวะเอานี่ไงเจอแล้วโอ้โหนึกว่าจะให้เอาไอ้ Master Ball อะไรอย่างงี้ฮะ อ๋อแมงมุมโถตกใจหมดเลย เนี่ยแหละแถวนี้แหละมันต้องเกิดแล้วใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องเกิดสักตัวนึงแล้วนะเอ้ยไลชูเหรอไลชูนี่มันได้อะไรวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ glowstone ป่ะใช่ไหมนี่แน่ตีเลยนี่แน่อ้าว เอาไม่ได้อะไรเลย โอ้อะไรวะโอ้โหไม่ได้อะไรเลยเหรอโอ้นี่ตีเสียได้ skill จังเลยแฮะนึกว่าจะได้แบบ costume rockstar อะไรเงี้ย Flower Forest นี่เราไม่จำเป็นเลยนะทุกคนนะเราไม่ได้ต้องการหาอะไรเลยนะ Flower Forest เนี่ย เราอยากจะหาเดียซี่ใช่ไหมใน EP นี้แต่ถ้าไอตัวอะไรนะ มันชื่อเชมินใช่ถ้าไอตัวเชมินมันเกิดก่อนเดียซี่นี่คือแบบ อะไรวะเนี่ยเลยนะ เพราะว่าเรามาหาเดนซี่ไงใน EP เนี้ย แต่ถ้าเชมินเกิดก่อนนี่ แย่มากเลย <laughs> หรือคอสมอกจะเกิดก่อนอะไรอย่างงี้ไหมเราจะได้ทำลูนาร่าอะไรเงี้ยไม่แน่นะอาจจะคอสมอกอาจจะเกิดก่อนก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันใกล้ๆมันมีจุดเกิดของคอสมอกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยไอ้บล็อกป้าหรือไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละตรงเนี้ย มันเป็น swamp เหมือนกันอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดนะทุกคนนะโอเคมาเราไปหาตรงที่ใหญ่ดีกว่าแล้วตรงนั้นน่าจะใหญ่กว่าเยอะเลย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนการ์ดอนเลยกอดอนอะไรเงี้ยอันนั้นนี่ ได้มา19อันแล้วโอเคดีดีดีเราขาดอีกกี่อันนะ100อันเนี่ย ก็ขาดอีกประมาณ81ป่ะน่าจะใช่นะเพราะว่ามัน19อันน่ะน่าจะขาดอีก81อันนะโอ้โหแต่โคตรเยอะเลยว่ะ <laughs> ทำไงดีวะเนี่ยมันโคตรเยอะเลยนะเนี่ยอ้าวหวัดดี อ้าวนี่มันอีวุยนี่นาอีวุยพืชโอ้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเห็นบอลมันลอยโธ่นึกว่าจะมีแบบโอ้ปาฏิหาริย์แบบ Master Ball โผล่มาในโปเกบอลอะไรเงี้ย โธ่เอ้ยเอ้าตัวอะไรอ่ะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาหาย <laughs> หายเฉยโอเคไปกันต่อดีกว่านะตรงนี้เราเอาตรงนี้เป็น forest beach forest แล้วเว้ยโอเคตรงนี้เป็น forest M มานี่แหละโอ้โหซิง แต่ละอันแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันให้เราโอ้ไม่มีอะไรดีเลยมีโอ้นั่น Master Ball แม่โอ้ Ice Fang เว้ย เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อใช้นะแต่ไอ Ice Fang นี่น่าจะขายได้ราคาดีอยู่น่าจะ 5,000 4,000 แหละหรือไม่ก็ 7,500 นะทุกคนนะไอพวก skill น้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย เวลเท่าไหร่อ่ะเวล31เหรอ มาตีเก็บตังค์สักหน่อยดีกว่านี่แน่ นี่แน่เราอยากรู้จังเลยแฮะว่าตอนเนี้ยไอพวกแบบ ไอพวกไอที่ไหนนะ Ultra Wormhole อ่ะทุกคนโอ้ไอตัวนี้ผมชอบมากเลยนะไอตัวเนี้ย ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดนะเนี่ยตีเลยแล้วกันนะ bye bye นี่แน่เรียบร้อยแตก <laughs> ไอเจ้า Ultra Wormhole เนี่ยทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันมีโปเกมอนเกิดหรือยังนะทุกคนนะผมอยากรู้มากเลย แต่ผมก็ยังหาไอประตูไอ จุด warp ไม่เจอเลยทุกคนถ้าเราเจอเนี่ยเราอาจจะ warp ไปได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าไอตรงบริเวณตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีแบบไอพวกขุยอะทุกคน มันอาจจะมีขุยในการ warp อะนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะทุกคนนะ แต่ถ้าเจอก็ดีไปเพราะว่าตอนนี้เรามีโซกาลิโอแล้วไงเราสามารถที่จะเปิดประตูมิติได้แล้วอ่ะ เหลือแค่ว่าเราต้องการขุยแล้วก็ต้องการที่ warp เท่านั้นเองนะทุกคนนะไม่งั้นเราก็อาจจะ warp ไปได้เลยถ้าเราเจอ แล้วถ้าเราเจอกล่องอยู่ข้างบนแล้วก็มีแบบไอ้ขุยหรือกล่องอยู่ข้างล่างแล้วมีขุยก็ได้สักอย่างนึงอ่ะ ถ้าเราเจอนะเราอาจจะ warp ไปดูก็ได้นะทุกคนนะแล้วเราก็ดูว่ามันจะมีไหมโอ้โหเวล0อีกแกเอ้ยตายเถอะเราเจอแต่เวล0ไปไอ้พวกตัวเนี้ยนี่ไงเวล25อ่ะลองตีดูแล้วกันนะนี่แน่เผาไปเลย Hyper Beam เหรอ เอามาแทนอะไรดีอะ Poison Jab ไหมเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะนี่เลยเปลี่ยนไปเลย นี่แน่โอ้ยทำไมมันตีเร็วกว่า คืออะไรทำไมมันตีเร็วกว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมมิวทูเราถึงช้า แล้วทำไมเราถึงช้ากว่า งงเลย อะไรครับเนี่ยมัน Quick Attack เหรอฮะมัน Quick Attack ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู skill มันเลยเว้ยเออโอเคมา แล้วตรงไหนมันมีBeach Forest M บ้างวะเนี่ยฮะโอ้โหมันมีเล็กมากเลยนะแค่ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนู้นเองอ่ะเออเล็กจังเลยแฮะเราไปเมซากันดีกว่าไหม เออผมว่าน่าจะไปเมซาน่าจะดีกว่าอ้าวเจอแล้วเกิดแล้วเอ้ยเกิดแล้วอ๋อนี่ไงเดซี่โอ้โหเดินมาปุ๊บเจอปั๊บเลยอ่ะโอ้ดีเยี่ยมเลยงั้นเรามานอนก่อนดีกว่านะทุกคนนะเรามานอนเพิ่มเลือดก่อนเลยจังหวะเนี้ยเออเรามานอนเพิ่มเลือดก่อนเลยนะทุกคนนะเออ นอนเพิ่มเลือดเสร็จปุ๊บ ปาทีเผลอเป็นไงเป็นไงโอ้ไม่ติดเลย <laughs> ปาอีกทีเพื่อความปลอดภัยเป็นไงโอ้ไม่ติดเหรอเฮ้ยติดยากขนาดนั้นเลยเหรอ เอาแล้วไงทุกคนอาจจะติดยากมากเลยก็ได้นะเนี่ยนะทุกคนนะเออไม่แน่ไม่แน่เฮ้ยตกใจหมดเลยนะว่าติดซะแล้วโอ้ ปาทีเผลอไป ปาทีเผลอไป เป็นไง เป็นไงโอ้ไม่ติดโอเคมาเรามาตีกันดีกว่านะเอา Noise Burn เลยอ่ะ จึ๊บโดนแล้วSuper Fang อ้าวไม่โดนเหรอกัดไม่เข้าเหรอเมื่อกี้มันแข็งเหรอฮะ นี่แน่มันมี skill ทำร้ายตัวเองปะเนี่ย โอ้มี Tackle โอเค มี skill อื่นไหมอ่ะเอาไปเลย Ultra Ball ปาไปเลยฮะจังหวะนี้โอ้โห ให้ตายเถอะยังไม่ทันกระดิกเลยนะใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห Rock Polish อีกแล้วเหรอนี่แหละปาไปเลย มี Moonblast ปะเนี่ยตัวเนี้ย ไม่แน่นะมันอาจจะมีก็ได้โอ้ Tackle โอเค เอ้ยแต่ตอนนี้เรารู้แค่2 skill เองนะที่มันใช้เนี่ย มี Recover ปะเนี่ย Smackdown อะฮะเอ้ย Smackdown นี่มันลดเลือดตัวเองเปล่าวะไม่น่าลดนะทุกคนนะ Rock Slide ด้วยโอ้โห โอ้อย่าง OP เลยโอ้มี Rock Slide โอ้โหสุดยอดว่ะดีนะที่มันไม่มี Moonblast นะทุกคนนะไม่งั้นเราม่องเท่งตั้งแต่ turn แรกแล้วนะเมื่อกี้ ถ้ามันมี Moonblast อะมาจังหวะนี้แหละมันต้องมาแล้วเพื่อนปาไปแล้วจังหวะนี้ปาไปแล้วเข้าบอลไปแล้วจืดเลยโอ้โหยังไม่เข้าเว้ยไอ้ Rock Polish นี่มันทำอะไรได้เพิ่มน้ำหนักตัวเองเหรอ น่าจะใช่นะทุกคนนะ อาจจะเพิ่มน้ำหนักตัวเองแล้วก็ Smack Down อะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่น่าเกี่ยวนะ ถ้ามันมี Take Down อะไรเงี้ยโอเคอยู่มาแล้วจังหวะเนี้ยมา อีกทีเดียวเองอ่ะ มามันต้องมาแล้วว่ะจังหวะเนี้ยมันต้องมาแล้ว ยังไม่มาอีก ปาเลยเนี่ยแหละแล้ว ปาไปอีกทีโอ้โหปาไปไกลเลยเว้ยไปไหนวะเนี่ยเอ้ยบอลอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วโอเค ปาไปอีกทีเอา Ultra Ball เรามีเยอะจังหวะนี้แหละครับทุกคน จังหวะแห่งปาฏิหาริย์ปาไปแล้ว ดูดเจิดเข้ามา ติดแล้วโอ้โหสุดยอดว่ะโอ้โหคำพูดของเราศักดิ์สิทธิ์ว่ะทุกคนโอ้โหคำพูดของเราศักดิ์สิทธิ์มากเลยโอ้ว้าว คำพูดของเราศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยทุกคนเฮ้ยเราพูดปุ๊บมันติดปั๊บเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดมากโอ้นี่ คำสั่งเนี่ยฮะคำสั่งให้ติดเหรออะไรอย่างงี้ป่ะ พอพูดปุ๊บติดปั๊บเลยอ่ะเอ้ยมันอาจจะฟังออกก็ได้นะเนี่ยไม่แน่นะเพราะว่าโปเกมอนเราเวลาเรียกออกมาก็เนี่ยไอ้จะ เอามาเนี่ยเห็นป่ะ มันอาจ จะรู้คำพูดของเราก็ได้นะบอกให้ติดก็ติดอะไรอย่างงี้เหรอฮะเอ้ยเราก็ยังมีดวงอยู่นี่หว่า เราก็ไม่ได้ดวงแย่ว่ะเอ้ยโอเคเรายังมีดวงอยู่นะทุกคนนะดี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 แล้วเดนซี่นี่เราสามารถเรียน skill Moonblast ให้มันได้ป่าวะน่าจะได้นะทุกคนนะน่าจะมี skill Moonblast นะไอเดนซี่เนี่ย ใช่ไหมน่าจะมีเนาะแต่เราก็ต้องรอหา Move Relearner กันต่อนะทุกคนนะเพราะว่าไอ้ Moonblast เนี่ยไม่เคยจะเข้าตัวที่เราอยากให้เข้าสักทีนะ มันต้องหา Move Relearner ตลอดเลยอ่ะเราไม่เจอเรายังไม่เจอ Move Relearner นะแต่ถ้าเราเจอเราก็เอาไอ้เจ้าเดนซี่นี่แหละมาทำเป็น Moonblast ซะเลยนะ แต่คือตอนนี้เรายังไม่เจอไงแล้วก็ยังไม่เจอไดแม็กด้วยนะเราอยากได้ไดแม็กอะตอนเนี้ยเราอยากได้ไดแม็กเป็นแบบไดแม็กเดนซี่อะไรอย่างงี้ไหมหรืออาซิอุสหรืออะไรโอ้เอาไฟไหม้เหรอ อ้าวไฟไหม้ต้นมะพร้าวโอ้ไม่น่าเลย โอเคนะทุกคนนะก็ใน EP นี้นะเราทำภารกิจสำเร็จแล้วนะในการจับเดนซี่นะมีน้องๆแบบขอมาว่าพี่ครับ จับทาปูทั้ง4ตัวหน่อยแต่คือตอนนี้เรายังจับไม่ได้นะทุกคนนะเราอาจจะต้องหาโอ๊บเพิ่มนะ แล้วตอนนี้ก็ไอ้ sparking นะทุกคนเรายังมีไม่พอนะเราต้องใช้8อัน4ลูกอะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้โอ๊บ4อันนะทุกคนนะซึ่งเราต้องไปหาโอ๊บก่อนนั่นเองนะถึงจะสามารถจับทั้ง4ตัวได้แต่ก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่าเราจะได้ทั้ง4ตัวหรือเปล่านะมันมีโอกาสที่จะแบบ เป็นมีตัวซ้ำอ่ะทุกคนเวลาอัญเชิญออกมามันจะมีตัวซ้ำอ่ะ นั่นแหละคือปัญหาเลยนะตอนเนี้ยเราอาจจะใน EP นี้ใน EP หน้าเราอาจจะไปจับไอ้เจ้าหนู3ตัวนะทุกคนเพื่อที่จะแบบว่าไปหา ไอ้เนี่ยไอ้สามเทพอ่ะสามเทพแห่งกาลเวลาแห่งมิติแห่งอะไรพวกนั้นน่ะทุกคนนะอาจจะต้องไปหาจับหนูสามตัวนั้นนะไอ้หนูแม่น้ำ3ตัวนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะไปหาได้หรือเปล่านะทุกคนโอเคก็เป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะฝากด้วยแล้วกันนะครับผม ฮะ ไหน เฮ้ย ไอ้แกเกิดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดวงเรายังไม่หมดนี่หว่าทุกคน เฮ้ยดวงเรายังไม่หมดดวงเรายังมาอยู่อะไรเนี่ยโกลีฟคืออะไรวะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแล้วเดนซี่อยู่ไหนวะ ฮะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะ เอ้ย <laughs> ดวงเรายังไม่หมดนะทุกคนอะไรอะพาสต้าอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะเฮ้ยดวงเรายังไม่หมดเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ยอู้ดวงเรายังไม่หมด มาอยู่ไหนเอ่ยเดียนซี่ลูกพ่ออยู่ไหนเอ่ยเดียนซี่ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ามันอยู่ไหนอ่ะผมหาไม่เจออ่ะ บั๊กเหรอ บั๊กเหรอ ฮะ บั๊กปะเนี่ย เอ้ยมันบั๊กป่ะเอ้ยผมว่ามันบั๊กนะเพราะว่าผมหาเดียนซี่ไม่เจออ่ะถ้ามันจะเกิดก็ต้องเกิดแถวนี้ดิทุกคนนะ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอว่ะ บั๊กชัวร์เลย น่าจะบั๊กนะทุกคนนะ หรือว่าไม่วะ หรือว่าบั๊กวะ หรือยังไงวะเนี่ย บั๊กเหรอ ฮะ บั๊กใช่ไหม น่าจะบั๊กนะทุกคนนะมันน่าจะบั๊กแหละมั้งใช่ปะ หรือว่าไม่บั๊ก หรือว่าบั๊ก น่าจะบั๊กนะทุกคนนะเพราะว่า มันเกิดแล้วอะแล้วอยู่ดีมันก็มาเกิดตัวที่สองเฉยเลย มันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยทุกคนนะ ไม่เห็นมีว่ะ บั๊กเหรอไม่นะถ้าเทพตัวอื่นนี่อย่าบั๊กอย่างนี้นะขอร้องนะ แต่เดนซี่นี่คือเราเจอไปแล้วไงทุกคนนะเราเจอไปแล้วเราไม่เสียดายหรอกแต่ถ้าตัวอื่นเนี่ยแล้วมันบั๊กเนี่ยแย่มากเลยอ่ะเอ้ยทำไมไม่เห็นเลยวะ น่าจะบั๊กนะทุกคนนะ น่าจะบั๊กแหละเนาะเพราะว่าเราไม่เจอเลยอ่ะเราหาแล้วเนี่ยเราหาตามหาไปทุกที่ที่เป็นไอ้นี่แหละ ไม่เจอว่ะทุกคนเราน่าจะบั๊กแล้วมั้งเนี่ยทุกคนนะ น่าจะบั๊กโปเกมอนหายแหละไม่แน่ริโอรุมันอาจจะบั๊กด้วยก็ได้นะเนี่ยว่ะไม่แน่ริโอรุมันอาจจะบั๊กหายก็ได้นะเนี่ยนะทุกคนนะ ไหนว่าไม่เห็นเจอเลย เพราะว่าเมซามันมีแค่ตรงนี้นะแล้วถ้าขึ้นไปตรงนี้มันก็เป็นไอ้พวกแบบว่าเมซาเพเชอร์แล้วนะทุกคนนะโอเคงั้นก็โอเค EP นี้เราก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ บุญมีแต่กำบังนะทุกคนก็ขอให้ เดนซี่ใน EP นี้ไปเกิดตัวเทพอื่นใน EP หน้าแล้วกันนะทุกคนนะโอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าจ้า EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทามด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคฝากด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ตีเก็บเวลก่อนเลยฮีทมอร์ ไม่แน่โอ้ยเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้ว่ะมันนกมันเป็นเหมือนตัวโคโค่ดีป่ะไม่เนี่ยตายซะ เอาเงินมาให้เราเยอะๆเลยเอามาธาตุน้ำแข็งเหรอฮะนี่แน่โอ้โหยังมีตัวอีกนะโอ้ย Close Combat ไว้เอามาทำไมวะ ไม่เอาอ่ะ ใส่สไตล์ไปเลยนี่เอา นี่เนี่ยตายเรียบร้อยเราได้ตังค์มา 15,000 แล้วตอนนี้เราได้มีเราได้ตังค์ทั้งหมดมา 10,000 แล้วโอเคงั้นหวังว่าเดนซี่ใน EP นี้จะไปเกิดเป็นเทพใน EP หน้านะทุกคนนะโอเคไว้เจอกัน EP หน้าจ้า EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า